สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปขายของกันนะคะที่ตลาดนัดนะคะ ก่อนจะไปแล้วก็เตรียมของไว้นะคะ เพื่อจะไปขายนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศก็ยังไงยังไงอยู่นะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ดูจากท้องฟ้าแล้วตกแน่นอนเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเปียกหรือไม่เปียก พอเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ขนของขึ้นรถเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันไปที่ตลาดได้เลยนะคะ ระหว่างทางก็จะแต่งหน้าไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ อันนี้ก็คือทางที่เราจะไปขายของนะคะ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าข้าวโพดเลยค่ะ ทางลัดค่ะทางนี้ ก่อนจะถึงตลาดเราก็แวะเติมพลังนิดนึงนะคะ ด้วยกาแฟนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเติมพลังเสร็จนะคะ ขี่มาอีกสักพักนึงนะคะ ก็จะถึงตลาดที่เราจะไปขายของวันนี้กันนะคะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ่อไทยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือตลาดนัดตอนเย็นที่บ่อไทยนะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ อันนี้เราก็ถึงตลาดแล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้พอถึงตลาดแล้วนะคะ เราก็เริ่มตั้งร้านกันเลยนะคะ โดยการกางเต็นท์จัดโต๊ะอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะทุกคน พอเราตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ ลมก็มาค่ะ ดูค่ะ ขาเต็นท์หักเลยนะคะ แล้วก็เลยต้องหุบเต็นท์ไว้ก่อนสักพักนึงนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตคนขายของนะคะ ไม่ว่ายังไงฝนจะตกแดดจะออกยังไงเราก็ต้องไปขายอยู่ดีค่ะ หยุดไม่ได้ มันร้อนค่ะ ร้อนเงิน <laughs> พอลมเริ่มสงบนะคะ เราก็จะมาจัดร้านเตรียมทำซูชิได้เลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของซูชิที่เราทำออกมาวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือไปปั้นที่ตลาดทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ปั้นไปจากบ้านนะคะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานหรือเปล่าคะ อันนี้พอเราปั้นเสร็จนะคะ ทำทุกอย่างเสร็จเราก็นั่งรอลูกค้ามาเลยค่ะ วันนี้แลดูตลาดเงียบๆนะคะ แต่ก็ขายหมดนะคะ วันนี้ ไม่ได้รีบอะไรมากมายค่ะ พอขายหมดแล้วเราก็เก็บของกลับบ้านเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตพ่อค้าแม่ค้านะคะ ตื่นขึ้นมาทำงานนะคะ ขนของขึ้นรถ ขนของลงรถอยู่อย่างนี้ทุกวันค่ะ เป็นชีวิตประจำวันเลยค่ะ ฝนตกก็ไป แดดออกก็ไปค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เราก็ต้องสู้กันไปนะคะ เพราะชีวิตเรามีค่าค่ะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่างวดรถ ค่าลูกค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ ความมีค่าของเราก็แตกต่างกันนะคะ แต่ละคน และแล้วเราก็เก็บของเสร็จนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ส่วนนี้ก็คือผลงานของเราค่ะ เงินที่ขายได้วันนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีใช้ไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะ ที่เหลือก็เอาเก็บไว้ไปลงทุนต่อค่ะ <laughs> แล้วก็เก็บไว้กินค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ก็พอได้อยู่ค่ะ หมดตกแล้วก็หยุดค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ วันนี้ประสบความสำเร็จค่ะ บ๊ายบาย